สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ 20 ธันวาคม ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทราบว่าดาวศุกร์ตัวเองอยู่ในราศีธนูสามารถฟังคลิปนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ทราบเวลาเกิดเนี่ยก็สามารถยึดวันที่ตามคลิปวิดีโอนี้เป็นหลักได้เลยนะคะ ก็วันที่ 5 นี้นะคะ 5 สิงหาคม ดาวศุกร์เดินเข้าสู่ราศีสิงห์เดือนที่ 9 เรือนที่ 9 คือเรือนการศึกษาระดับสูงนะคะ การ เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ หรือว่าศาสนานะคะ ช่วงเวลานี้เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะเขาเรียกว่า ไปสนใจใส่ใจเขาเรียกว่าศึกษาอาจจะศึกษาธรรมะหรือการไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ก็เป็นได้ และทีนี้ใครที่เป็นโสดมีโอกาสเจอกันในสถานปฏิบัติธรรมก็ได้ วัดก็ได้นะคะ หรือตามสถานศึกษาก็ได้เช่นเดียวกัน และวันที่ 11 นะคะ สิงหาคมนะคะ ฟูลมูนในราศีกุมเรือนที่ 3 คือการเดินทางนะคะ มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ การเดินทางระยะสั้นคนที่เป็นโสดอาจจะเจอคู่มาจากการเดินทางของเรานี่แหละนะคะและทีนี้วันที่ 27 เนี่ยมีนิวมูนในราศีกันเรือน 10 คือการทำงาน ใครที่รองานอยู่นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ยิ่งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติด้วยแล้ว หรืองานที่คุณมีความถนัดนะคะ เรือน 9 เนี่ยคือสิ่งที่เหมือนกับคุณเรียนรู้มานะคะ สิ่งที่คุณมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสมากๆ มากๆเลยนะคะ ที่จะได้ งานนั้น ส่วนคนเป็นโสดเนี่ยก็มีโอกาสเจอคู่จากการที่เราเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะ หรือเจอกันในสถานที่ทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่กันนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ คนที่มีดาวศุกร์ในราศีธนูนะคะ ไพ่7ดาบ The Moon นะคะ 6ไม้เท้า ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันมากๆนะคะ ไพ่ 9 ดาบ 5 ถ้วย King of Pentacles นะคะ คนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร The Fool The World นะคะ อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เป็นโสด มีโอกาสเจอคู่นะคะ ในสถานที่ใกล้น้ำก็ได้ อย่างที่บอกในที่ทำงานก็ได้นะคะ ก็คนคนนี้อาจจะเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวได้ที่เราพูดไปเกี่ยวกับดวงดาวเนี่ยมีโอกาสเจอทั้งหมดนะคะ The World คือต่างประเทศนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศนะคะ ก็มีโอกาสทั้งนั้นเลยในที่ทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะแบบไปเรียนต่อต่างประเทศก็มีโอกาส แต่ถ้า ทุกใบเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะมีความเขาเรียกว่าเจือปนความผิดหวังอยู่หมดเลยนะคะ แต่ละคู่ละคู่ไปนะคะ สำหรับคนโสดเราพูดถึงคนโสดก่อนละกัน ก็คือมีโอกาสเจอคู่แต่เหมือนกับคุณก็ไม่มั่นใจมีความเครียดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอก The Moon โอเค มีโอกาสเจอกันในสถานที่ใกล้น้ำก็จริง แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่ามองโลกในแง่ดีมากเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเนปจูนอะที่อยู่ในราศีมีนอะทำมุมที่ไม่ดี มุม square ถึงชาวราศีเมถุน แล้วคือราศีเมถุนเนี่ยเรือนตรงข้ามคือราศีธนูไงคะ มันก็จะทำมุมไม่ดีถึงชาวราศีธนูด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือทำมุม square นั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะคู่ที่เข้ามาอาจจะมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น หรือตัวคุณเองเนี่ย อาจจะไม่ชัดเจนกับคู่ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ไม่ชัดเจน บางครั้งคุณก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะเป็นคนที่ไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะ The Fool นะคะไพ่หมายเลข0ก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วความรักครั้งเนี้ยหนึ่งใจหนึ่งคุณก็คาดหวังกับมัน ที่จะประสบความสำเร็จกับมัน อีกใจหนึ่งคุณก็บอกเป็น The Fool ก็ได้ คือไม่สนใจว่าข้างหน้าจะเป็นหน้าผา คุณก็จะให้ความรักเนี้ยมันมีต่อไป มันไปอย่างเงี้ย หรือบางครั้งตัวคุณเองอาจจะ ด้วยความที่มองโลกในแง่ดีเนาะ คนชาวราศีธนูส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ positive thinking นะคะ คิดบวก มองโลกในแง่ดี เหมือนกับว่าบางครั้งคุณก็คิดว่า เอ้ย ความสัมพันธ์แบบนี้มันก็อยู่ได้แหละ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เติมเต็มคุณ คุณมองถ้วยที่มันล้มอยู่ แต่มันก็มี2ถ้วยตรงนี้เนาะ เหมือนกับว่า1ไพ่ใบนี้อาจจะพูดว่า บางครั้งในความสัมพันธ์เนี่ย คุณเขาเรียกว่ามี mindset สัก5อย่าง ล้มไปแล้ว3อย่าง เหลือแค่2อย่าง คุณก็ยังโอเค คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไปได้ คุณก็ยังที่จะแบบ ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือ อีกอย่างหนึ่งคือคนที่ เขาเรียกว่าผิดหวังในเรื่องความรักมานะคะ แล้วไม่ได้มองว่าข้างหลังเนี่ยมันมีถ้วยอยู่ตรงนั้น สำหรับคนโสดเนี่ยบางครั้งการจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยคือ มันก็ยากนิดนึงเนาะ เหมือนกับว่าคุณก็โดนมาเยอะช่วงที่ผ่านมา สำหรับคนที่มีเขาเรียกว่าต้นองศาราศีธนูเนี่ยโดนเนปจูน square มาก่อนนะคะ การที่คุณจะเปิดใจเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆนะคะ แต่ทีนี้อยากจะบอกคุณว่าถ้าเป็นคนโสดขอให้เปิดใจเถอะนะคะ เขาเรียกว่า มันมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวดาวพฤหัสตอนนี้เขาเดินถอยหลังก็จริง เดี๋ยวเขาเดินหน้าเนี่ยเขาอยู่ในราศีเมษเนี่ยเขาจะทำมุมทรายนะคะ ถึงชาวราศีธนูและราศีสิงห์ ใครที่มีดาวอยู่ตาม ธาตุไฟเนี่ยมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า ได้รับอิทธิพลที่ดีแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าให้ระวังการทำอะไรลับหลัง การแทงข้างหลังนะคะ การพูดไม่จริง อย่างที่บอกบางครั้งมันอาจจะเป็นคุณก็ได้ ที่คุณเหมือนกับว่า คบหลายคน แล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในลักษณะของ7ดาบ การทำอะไรลับหลัง บางครั้งถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็น คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำแบบนั้น ให้ระวังคู่ของคุณแล้วกันเนาะ ว่ามันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เขาพูดความจริงไม่ได้ พูดความจริงไม่หมด หนึ่งคืออาจจะกลัวคุณเสียใจแหละนะคะ แต่ก็ คิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่โดนเนปจูนทำมุมที่ไม่ดี คิดว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นเหมือนกับว่า อาจจะ คู่ของคุณหรือแม้ตัวคุณเองอาจจะสนใจโฟกัสที่เรื่องงานอยู่นะคะทำให้มันไม่มีเวลา ทำให้มันมีเวลาให้กันน้อยลงเท่านั้นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้รอในจังหวะที่ปลายปีนะคะ พฤศจิกายนไปแล้ว ช่วงที่ดาวพฤหัสเดินหน้านะคะ แล้วจะทำมุม เขาเรียกว่า ราศีของคุณจะได้รับอิทธิพลที่ดี จากดาวพฤหัสในเรื่องราวของความรัก หรือแม้ในเรื่องราวของการงานก็ตามสำหรับใครที่ยังรองานอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเขาเรียกว่า ได้รับงานได้รับตำแหน่งมาแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า มันเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่คุณจะต้องได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าพฤหัสเนี่ยเข้าสู่ราศีเมษก็จะทำมุมที่ดีของชาว ถึงดาวชาวลัคนาธนู ชาวลัคนาสิงห์นะคะ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีดาวดวงอื่นทำมุมเสียนะคะ โอเคเรามาดูราศีอะไรที่มีอิทธิพลนะคะกับตัวคุณ ในเดือนนี้ ราศีมีนนะคะ อย่างที่บอกว่ามีนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลสูง เพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะถอยหลังเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ก็คือคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะธาตุน้ำเด่นๆเลยนะคะ คนที่คนดิวอยู่นะคะ มีโอกาสที่เป็นชาวธาตุน้ำ ดาวอะไรคะที่มีอิทธิพล ดาวพุธนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คืออาจจะดีลกับคนชาวราศีเมถุนก็ได้ แต่ธาตุดินก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณเดือน กันยาเนี่ยจะมีดาวเดินถอยหลังนะคะ ดาวพุธเดินถอยหลัง อาจจะต้องทำอะไรก่อน วันที่นั้นนะคะ วันที่และเดือนนั้นๆ คือให้ระวังเนาะ ดาวพุธเดินถอยหลัง ก็ไว้เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีนะคะ แล้วสำหรับคนโสดนะคะว่าเมื่อไหร่จะเจอ ประมาณ 2 เดือนหลังจากนี้นะคะ หรือ 2 สัปดาห์หลังจากนี้ มีโอกาสเจอคนคนนี้จากการท่องเที่ยวนะคะ การเดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำนะคะ หรือการเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเดือนสิงหาคม ถ้าเกิดมีคำถามนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณมากๆค่ะ